ยุคทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ถ้าพูดถึงทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับแฟนฟุตบอลคงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักและนึกถึงความยิ่งใหญ่ของสโมสรเป็นแน่ ซึ่งในช่วงจุดสูงสุดของทีมที่ทุกคนเอ่ยถึงคงไม่พ้นคนคนนี้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับการทำทีมไปสู่ระดับโลกตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมามีเรื่องราวที่น่าจดจำอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ เฟอร์กูสันก้าวเท้าเข้าสู่โรงละครแห่งความฝันโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากรอนแอตกินสันในวันที่ หก พฤศจิกายนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งทำให้สโมสรเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เฟอร์กูสันเกิดความยากลำบากในการคุมทีม เนื่องจากผู้เล่นหลายตัวที่นำเข้ามาในทีมไม่เป็นที่น่าพอใจของแฟนบอล มีข่าวออกมาว่าสโมสรจะปลดเฟอร์กี้ออกจากการเป็นผู้จัดการทีม ในช่วงต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่จากการที่เฟอร์กี้นำทีมเอาชนะทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพรอบ สาม จึงทำให้บอร์ดบริหารไว้ใจให้เขาคุมทีมต่อไป จนสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ในปีนั้น ซึ่งเป็นแชมป์แรกให้กับเขาในการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และทำให้อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้คุมทีมในฤดูกาลต่อไป ซึ่งในฤดูกาลแรกเฟอร์กูสัน ก็สามารถพาสโมสรจบด้วยอันดับที่ สิบเอ็ด และในปีต่อมาก็สามารถคว้าตำแหน่งรองแชมป์ลีกไว้ได้ ซึ่งทำให้นักเตะคนสำคัญในฤดูกาลนั้นไบรอัน แม็กแคล ที่สามารถทำประตูได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ประตู ซึ่งเป็นคนแรกในสโมสร ในช่วงที่เขาทำทีม หลังจากจอร์จเบสที่เคยทำได้ก่อนหน้านี้ และก็เป็นจุดเริ่มต้นการเข้าสู่ยุคทองของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถคว้าแชมป์คัพวินเนอร์คัพโดยการเอาชนะทีมบาร์เซโลนาจากประเทศสเปนในนัดชิงชนะเลิศ ด้วยผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้คนทั้งโลก สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอน เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้วยมูลค่าทรัพย์สิน สิบแปด ล้านปอนด์ จากนั้นสโมสรจึงเปิดเผยข้อมูลการเงินสู่สาธารณชน ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าจดจำอีกครั้ง ซึ่งเอริก คันโตนาได้ถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษลงโทษห้ามแข่งขันถึง แปด เดือน หลังจากที่ไปกระโดดถีบใส่แมทธิว ซิมมอน แฟนบอลของคริสตัลพาเลซ ซึ่งในปีนั้นทำให้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รองแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพ จนทำให้เฟอร์กูสันได้กระทำสิ่งที่ขัดใจแฟนบอลของทีมอีกครั้ง โดยการขายนักเตะคนสำคัญของทีมและดันนักเตะจากเยาวชนขึ้นมาเล่นทดแทนแต่การกระทำในครั้งนี้กลับส่งผลดีด้วยการพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ได้อย่างน่ายกย่องซึ่งเป็นทีมแรกของเกาะอังกฤษที่สามารถคว้าดับเบิลแชมป์ได้เป็นสมัยที่สองซึ่งเว้นจากครั้งแรกที่ได้ดับเบิลแชมป์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เพียงปีเดียวและยังสามารถลบคำสบประมาทที่ถูกปรามาสเอาไว้ว่าไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จใดๆได้จากการผลักดันเด็กเยาวชนของทีมให้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สโมสรก็สามารถคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งและหลังจากนั้นนักเตะคนสำคัญอย่างเอริกคันโตนาก็ได้ประกาศเลิกเล่นฟุตบอลด้วยวัยเพียง สามสิบ ปีซึ่งเร็วกว่านักเตะคนอื่นๆอีกมากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถือเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรโดยการเป็นทีมแรกของอังกฤษที่คว้าทริปเปิลแชมป์ ที่ประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลเดียวกันอย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าประทับใจของแฟนบอลปีศาจแดงหลังจากที่ทีมตามหลังทีมบาเยิร์นมิวนิกอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงนาทีที่ เก้าสิบ ของเกมแต่แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นโดยที่ทีมสามารถทำประตูได้สองประตูพลิกแซงกลับมาชนะสองประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้อย่างเหลือเชื่อจากเท็ดดี้เชลลิงแฮมและเพชฌฆาตหน้าทารกโอเล่กุนนาโซชาหลังจากที่คว้าแชมป์ลีกจากฤดูกาลที่ผ่านมาได้ไม่นานในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน และฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลอังกฤษโดยการคว้าแชมป์ลีก สาม ครั้งติดต่อกันซึ่งเป็นทีมที่สามที่สามารถทำได้โดยที่ทีมอาร์เซนอลเป็นทีมแรกและทีมถัดมาเป็นทีมลิเวอร์พูลที่เคยทำได้ก่อนหน้านั้นและในช่วงนั้นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้คว้าตัวนักเตะคนสำคัญหลายต่อหลายคนอย่างเช่นรูดฟานนิสเตลอยซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสรที่ลงสนามไป สองร้อยยี่สิบ นัดและยิงได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูลีโอเฟอร์ดินานด์กองหลังที่มีค่าตัวถึง สามสิบ ล้านปอนด์จากการที่คว้าสามแชมป์ทำให้อเล็กเฟอร์กูสันได้รับการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สองให้เป็นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเพื่อตอบแทนผลงานที่สามารถสร้างชื่อเสียงและเกียรติประวัติให้แก่ประเทศซึ่งถือเป็นบุคคลที่ได้รับตำแหน่งเซอร์คนที่สามในประวัติศาสตร์ของสโมสรโดยผู้ที่ได้รับพระราชทานคนแรกคือเซอร์แมตต์บัตบี้คนที่สองคือเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาแต่อย่างไรก็ดีในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหก ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เกิดประสบปัญหาขึ้นอีกหลายๆอย่าง อย่างแรกคือสโมสรไม่สามารถหาผู้รักษาประตูที่เป็นตัวตายตัวแทนของปีเตอร์ชไมเคิลได้ และปัญหาที่หนักสุดคือ ผู้เล่นที่เป็นกำลังหลักจำนวนมากได้ออกจากสโมสรไป ไม่ว่าจะเป็นยาฟสตัม เดวิดแบ็คแฮม ลอยคีน หรือแม้กระทั่งรูทฟานนิสเตอรอย โดยสาเหตุมาจากการมีปัญหากับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันทั้งสิ้น ทำให้มีผลกระทบกับสโมสรเป็นอย่างมาก ในช่วง ห้า ปีนี้ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกเพียงแค่ครั้งเดียวในฤดูกาล สองพันสอง ถึง สองพันสาม แต่ยังสามารถคว้าถ้วยรางวัลอื่นได้อีก สอง รายการคือ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ และลีกคัพในฤดูกาล สองพันห้า ถึง สองพันหก เท่านั้น โดยใน สอง ฤดูกาลหลังทีมเชลซีได้เข้ามามีบทบาทเด่นเนื่องจากการเข้าเทคโอเวอร์สโมสรของโรมันอิบราโมวิช มหาเศรษฐีชาวรัสเซียทำให้เชลซีมีงบประมาณซื้อตัวผู้เล่นได้ไม่จำกัด และคว้าแชมป์ลีก สอง ปีติดต่อกัน หลังจากนั้นต่อมาในปีคริสตศักราช สองพันหก ถึง สองพันแปด เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้ผ่าตัดทีมใหม่อีกครั้ง โดยมีแกรี่เนวิลเป็นกัปตันทีมคนใหม่ที่รับตำแหน่งแทนลอยคีน และ สิบเอ็ด ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความลงตัวมากกว่าปีที่ผ่านๆมา ซึ่งเป็นปีที่ผู้เล่นโดดเด่นอย่างเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ ผู้รักษาประตูชาวฮอลแลนด์ ที่เป็นตัวแทนของปีเตอร์ชไมเคิล และกองหลังอย่างเนวันยาวีดิต ผู้เล่นยอดเยี่ยมของเซอร์เบียแอนด์มอนเตเนโกร และลีโอเฟอร์ดินานด์กองหลังค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ เป็นแกนหลักปีกซ้ายขวามีคริสเตียโนโรนัลโด ปีกดาวรุ่งจากโปรตุเกสที่สืบทอดเสื้อหมายเลขเจ็ดต่อจากเดวิดแบ็คแฮม และยังมีกองหน้าเวลูนี่ดาวยิงประตูที่มีค่าตัวถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เป็นกำลังหลัก ซึ่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้กล่าวว่าทีมชุดนี้เป็นชุดที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ชุดปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และทีมชุดนี้สามารถนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ล่าความสำเร็จอีกครั้ง โดยการคว้าแชมป์ลีก สาม ปีติดต่อกัน ในปีคริสตศักราช สองพันหก ถึง สองพันเก้า และการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด และในปีคริสตศักราช สองพันสิบ ต่อมา เนมันยาวิดิชได้รับตำแหน่งกัปตันทีมหลังจากการประกาศเลิกเล่นของแกรี่เนวิล ผู้เล่นที่มีความโดดเด่นในช่วงนี้คือไมเคิลโอเว่น อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลที่สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดต่อจากคริสเตียโนโรนัลโด คาเบียเฟอร์นันเดส บาลกาซากองหน้าทีมชาติเม็กซิโก และดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปน ผู้เป็นตัวแทนของเอ็ดวิน วานเดอร์ซาร์ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง โดยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีก สอง ครั้งในรอบ สาม ปี คือฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด และแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ก่อนที่จะปิดท้ายยุคทอง สมัยของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร หลังจากที่หมดยุคทองของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็ก เฟอร์กุสันแล้ว สโมสรก็ได้ผลัดเปลี่ยนผู้จัดการทีมหลายต่อหลายคน เพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กลับคืนมาอีกครั้ง และจวบจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดที่จะเข้ามากอบกู้ชื่อเสียงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกเลย แม้แต่ผู้จัดการทีมปัจจุบันที่ถูกขนานนามว่าเป็นปรมาจารย์แห่งวงการลูกหนัง แต่ความหวังของแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังดูลิบหลี่เหลือเกิน และยังคงต้องอดทนรอกันต่อไป